โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSuaNoy Channel เช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับทุกคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะว่าช่วงนี้คือมีเรื่องที่น่ายินดีและตื้นตันเป็นอย่างมากเลยนะครับในวันที่สิบตุลาคมเวลาห้าทุ่มครึ่งที่ผ่านมานี้นะครับทางค่าย BLEACH ได้ทำการปล่อยแอนิเมชัน BLEACH ภาคสงครามเลือดพันปีหรือว่าภาคสุดท้ายนั่นเองนะโดยที่เขานำกลับมาทำเป็นอนิเมะให้ทุกคนได้ดูนะบอกเลยนะครับว่ามีการระเบิดพลังและภาพสวยงามอย่างมากเลยนะครับใครที่ดูแล้วก็ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ผมหน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เช็คสมาชิกสักหน่อยละกันนะส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถย้อนกลับไปดูหรือว่าไปดูได้ทางช่องทางที่ผมจะทิ้งไว้ใต้นี้เลยละกันนะครับโอเคนะบอกเลยนะครับว่ากลับมาครั้งนี้สิบเอ็ดปีที่รอคอยไม่ผิดหวังแน่นอนนะผมรับประกันได้เลยนะส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะพาสิบเอ็ดปีที่รอคอยนั้นกลับมาเยือนในเกมอีกหนึ่งทีนะครับนั่นก็คือผมจะนำเจ้าตัวละครพระเอกสุดหล่อของเราคุโรซากิอิจิโกะไประเบิด arena กันสักหน่อยละกันนะครับไหนๆเขาก็กลับมาในรูปแบบโฉมใหม่และเราจะเอาโฉมเก่าหรือว่ารูปแบบเก่าไปตบเพื่อบอกลาเขาละกันนะเพื่ออัปเดตเป็นโฉมใหม่นะโอเคนะเพราะว่าใครที่อยากจะได้แนวทางทีม speed โหดๆก็สามารถไปดูคลิปแล้วก็ไปกดติดตามช่องพี่ชายของผมด้วยละกันนะครับก็พี่เขาให้ ไอ ดี นี้มาในการรีวิวแล้วก็ทำคอนเทนต์นี้ด้วยนะครับก็ฝากกดติดตามช่องอาร์มกรีนโซด้วยละกันนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามช่องผมก็ฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยละกันนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูโซแล้วก็ทีมที่เราจะนำไปใช้วันนี้กันเลย let's go และนี่คือโฉมหน้าของคุโรซากิอิจิโกะที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีมาโดยตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานี้นะครับก็คือเป็นคุโรซากิในร่างบังไคที่ผมจะนำมารีวิวให้ในวันนี้นะครับก็ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดดาวเลเวลเก้าสิบเก้ากรอบสีแดงนั่นเองนะครับพลังโจมตีที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า นะครับแล้วก็มีพลังป้องกันอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะแล้วก็เลือดประมาณ หกแสนสี่หมื่น ประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนไปดูโซเลยสำหรับโซที่ผมจะนำมาใช้รีวิวในวันนี้จะเป็นโซอาชูราและช่องเราจะใส่เป็นโซต่อสู้ของฮาริเบลตรงสายด้วยนะครับส่วนพรสวรรค์ต่างๆอัพเต็มเรียบร้อยนับ skill อัพตันเลเวลเก้าสิบเก้าเรียบร้อยนะครับโอเคแล้วก็สำหรับทีมที่ผมจะนำมาใช้ในวันนี้เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูคร่าวๆก่อนละกันนะครับโดยที่ทีมที่ผมจะนำมาใช้วันนี้จะใส่ประมาณนี้เลยนี่นะจะใช้อันนี้คือใส่เอายืนเป็น damage นะจะใส่อิจิโกะไว้แถวหลังเพื่อเอา damage มาไว้ใช้ในการรีวิวแล้วก็สำหรับทีมป้องกันหรือว่าทีมโจมตีอะทีมโจมตีที่ผมตั้งมารีวิวในวันนี้จะเป็นประมาณนี้เลยใช้เป็นโทเซนยิงไปก่อนแล้วก็ตามด้วยอุนคิโอราอิจิโกะไว้ปาดไปเด้ง fury กับอิจิโกะนะแล้วก็ให้พระเอกหัวส้มของเราอ่ะเป็นการปาดปิดสกอร์ไปนะครับหรือว่าปิด damage นั่นเองเนาะโอเคทีมแล้วก็โซก็จะคร่าวๆโดยประมาณนี้ส่วนตัวอื่นๆผมจะขออนุญาตไม่พูดถึงโซนะก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วแหละสำหรับโซที่ต้องใส่ตัวพวกนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะก็เดี๋ยวเราไปชมแมตช์แรกกันเลยแล้วกันนะว่าพระเอกของเราเนี่ยจะระเบิดพลังได้เหมือนกับในอนิเมะภาคใหม่หรือเปล่านะครับไปโอเคครับก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับใน เกมแรกนี้นะครับแหมบอกเลยเปิดมาจังหวะนี้คิระสไลด์ไปหนึ่งทีสี่แสนแล้วก็ตามด้วยโทเซนทิมแถวหลังไปติดครีสองตัวสามล้านสามแสน damage นะแล้วก็ยิงไปต่อที่อุนคีโอราบ season pass นะครับปุ้มไปหนึ่งที เข้าไปสามล้านเจ็ดแสน damage นะบอกเลยว่ารุนแรงมากๆแล้วก็ตามต่อด้วยคุโรสกิอิจิโกะร่างไว้นะครับปาดไปหนึ่งทีแปดล้าน damage แล้วก็มาพระเอกหัวส้มของเราในวันนี้ปาดไปหนึ่ง target หนึ่งล้านสามแสน damage บอกเลยนะว่าปาดแทบไม่เข้านะ แม่ถึงจะเวลาผ่านไปนานแค่ไหนสุดท้ายก็ยังเป็นตัวประกอบอยู่ดีนะครับ <laughs> damage นี่คือยังจิ้นลิดอยู่นะอาจจะเป็นเพราะว่าทีมตรงข้ามตายเกือบจะหมดแล้วไง damage มันเลยเบาด้วยนะครับโอเคเนาะ ก็ถือว่า damage ใช้ได้พอสมควรนะสำหรับตัวละครที่เป็นระดับ เออ เอส อาร์ ใช่ไหมเออ เอส เอส อาร์ ประมาณนั้นที่เราอัปเกรดขึ้นมาแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวทุกคน พระเอกหัวส้มเราหายไปไหน ไม่นะ ยังเปิดมาได้ไม่ทันถึงสองวันเลยพระเอกหัวส้มตายซะแล้ว โอเคไม่เป็นไรนะก็ เราจะมาทำคอนเทนต์สนุกๆกันเฉยๆนะไม่มีอะไรมากนะก็ชนะไปแบบนิ่มๆนะแปดล้าน damage เลยนะเนล โอเคนะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันต่อที่คนต่อไปนะ โอเคเดี๋ยวรอมาโหลดสักครู่นะผมขี้เกียจตัด <laughs> โอเคมาเจอคุณอันดับที่สี่นะครับคุณงงนะเออ question mark สี่ตัวงูพลังต่อสู้หกล้านนะครับค่อนข้างจะห่างพอสมควรนะมาลองดูนะทีมเขาใช้เป็นทีมถึกจ๋าๆเลยนะครับ น่าจะดูช่องส่วน channel มาเลยแน่ๆนะครับใช้ทีมแบบนี้นะ โอเคนะมาดูกันซิว่าเราจะปาดแรงแค่ไหนนะครับรอบนี้สำหรับคุโรสกิอิจิโกะนะครับมา คิระสไลด์ไปก่อนหนึ่งทีครับลดต้านคีแล้วก็ลดอัตราคีลงไปนะ แล้วก็ทิมไปหนึ่งทีโบเข้าให้นะห้าล้านหายไปเลยนะครับหนึ่งตัวละครแบบฟรีๆ แล้วก็เป่าไปหนึ่งทีตู้มเข้าให้นะครับดอกนี้เข้าไปสี่ล้านเจ็ดดูจากทรงไม่น่าจะเหลือมาให้อิจิโกะเราปาดหรือเปล่าจากนี้ไว้ตามไปต่อนะปาดติดคีสอง target หกล้านสามแสน damage แล้วก็คุโรสกิมาเกสึกะเทนโชไปหนึ่งทีสองล้านสามแสน damage นะบอกเลยว่าแรงจัดๆเลยนะครับดอกนี้ แล้วก็ลูเคียยิงไปนะครับสี่ล้านสี่แสนแล้วตีปอแปะปอแปะไปหนึ่งทีแล้วก็ปิดเกมด้วยเปล่าไม่ปิดยังไม่ตายโอเคปิดฉากด้วยเนลมานะครับโอ้โห บอกเลยนะครับว่าตัวละครอิจิโกะนี่ถึงจะยังเก่าแต่ก็ยังเก่าอยู่นะบอกเลยฟันไปหนึ่งทีอันนี้คือ damage ที่เข้าไปจริงๆก็ประมาณ หกแสนนะแล้วก็มี damage จากการรับ damage เมื่อกี้ไปประมาณแสนกว่าๆนะน่าจะโดนสะท้อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับน่าจะใช่อืม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ damage ของอิจิโกะในรอบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูรอบต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวรอมาโหลดสักครู่ อ่ะมาดูกันต่อที่คุณอันดับที่ห้านะผมเกรงว่า เขาจะตายก่อนจังเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปสลับตำแหน่งก่อนแล้วกันนะเหมือนอิจิโกะเราจะปาดช้าไป เดี๋ยวเราสลับขึ้นมาตรงนี้อ่ะประมาณนี้น่าจะได้ โอเคนะไปกันต่อ คู่ที่สามนะครับเดี๋ยววันนี้เอาสักสามคู่ก็แล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวจะไปพูดคุยเกี่ยวกับแอนิเมชันสักหน่อยละกันว่าจะมีความสวยงามแค่ไหนนะ โอเคนะครับ เริ่มกันมาแล้วนะ จังหวะนี้คีระว่ายังไง สไลด์ไปหนึ่งทีปราบเขาให้ทีมตรงข้ามนี่ถึงกับเหวอเลยทีเดียวทิมไปหนึ่งที อือหือระเบิดแถวหลังหกล้าน damage ผมว่าไม่น่าจะรอดเหมือนเดิม <laughs> เนี่ยครับยิงไปโบบาโบบาไปหนึ่งทีนะครับหกเออล้านหกนะ แล้วก็มาอิจิโกะเกซึกะเทนโชไปหนึ่งทีไม่ติด critical นะ damage หนึ่งล้านสี่แสน damage แล้วก็ตามด้วยรูเคียมา รูเคียยิงซ้ำไป โบก็ให้นะดอกนี้สี่ล้าน damage แล้วก็เกิดอาการกระตุกเล็กน้อย เหมือนเน็ตผมจะไม่ดีไม่เป็นไรนะไว้บอกว่าไม่ใช่ปัญหาปาดไปหนึ่งทีสองล้าน damage ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บอกเลยนะครับว่า damage อิจิโกะเจ็ดแสนเองนะครับ ไม่ได้ปาดโชว์ความเท่เลยนะ เดี๋ยวเรา <laughs> ผมจะทำยังไงให้ damage อิจิโกะมันจะแบบรีดได้ถึงจุดสูงสุดดี มันเป็นสายเสือด้วยสิ เดี๋ยวผมขอคิดสักครู่นะ อ่ะเดี๋ยวผมลองตีกับคนนี้อีกสักรอบแล้วกันนะเผื่อจะทำ damage สูงสุดของอิจิโกะให้เราดูได้นะ มาลองดูนะครับ ถือว่าเป็นของแถมให้คนดูแล้วกันนะที่ผมหายไปนานนะครับ บอกเลย คอนเทนต์เราจะสำเร็จหรือเปล่านะเกซึกะเทนโชทีเดียวตายสองนะ เรามาดูกัน มานะครับจังหวะนี้สไลด์ไปหนึ่งที ราบเขาให้หนึ่งล้าน damage แล้วก็โทเซนทิมไป จิกจักจึกจักเรียบร้อยส่งเนวลงไปนอนกองกับพื้น แล้วก็ตามด้วยอุนคิโอรา season pass ยิงลูกบอลเกงกี้ไป บึ้มไปหนึ่งที เข้าไปสองล้านห้าแสน damage แล้วก็มาเกซึกะเทนโจโอ้โหบันไลไส้ปาดตัวล่างสุดสองล้าน damage ทุกคน <laughs> โอ้ผมอยากจะร้องไห้ อิจิโกะมันไปยิงตัวล่างอะทุกคนจบเลย โอเคไม่เป็นไรนะ น่าจะได้ปาดอะไม่ต้องปาดละตาย <laughs> โอ้ทุกคนนะครับ จบเลยอย่างนี้ อิจิโกะไปปาดในส่วนของ อิโนอุเอะคริสต์มาสนะ เมื่อกี้ก็ปาดไปประมาณสองล้านกว่าๆนะ คิดว่าถ้าเกิดโดนสองตัวน่าอยู่ที่ประมาณสี่ล้านถึงห้าล้านนะ damage โดยประมาณนะ อ่ะก็ถือว่า สนุกสนานกันพอสมควรนะครับสำหรับอิจิโกะในรอบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยว เรามาพูดถึงแอนิเมชันสักหน่อยละกันนะอย่างที่เรารอคอยมาเป็นเวลา สิบ ปีเกือบ สิบเอ็ด ปีเลยนะ ที่เรารอให้พระเอกของเรากลับมาโลดแล่นในทีวีอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เขาก็ได้กลับมาแล้วเนาะ สำหรับคุโรซากิอิจิโกะหรือว่า BLEACH เออภาคสงครามเลือดพันปีนะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> อ๋อ BLEACH เอ่อ Thousand Blood Year เอ้ย Thousand Year Blood War ใช่ไหมอ่าอ่านผิดขออภัยนะอ่าสงครามเลือดพันปีนั่นเองนะ เริ่มฉายคืนนี้ห้าทุ่มนะก็วันที่สิบตุลาคมเริ่มฉายนะ ก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะ จะมีทั้งสิ้น เออห้าสิบสองตอนนะครับ เริ่มในมังงะตอนที่สี่ร้อยแปดสิบนะครับ เล่มที่ห้าสิบห้านะ อ่า ใครที่อยากจะไปดูเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะ ไปหาอ่านกันได้นะ หรือไปหาดูกันได้เนาะ แล้วก็เขาจะเริ่มแบ่งเวลาฉายทั้งสิ้นเออสี่ฤดูกาลนะครับ ซึ่งอนิเมะจะเป็นอนิเมะ ที่แฟนๆต่างรอคอยอันดับต้นๆเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ Bleach ตอนนี้คือพุ่งแซงเป็นอันดับที่หนึ่งของอนิเมะที่ดีที่สุดตลอดกาลเลยนะครับ ใช้คำว่าแซงฟูลเมทัลไปเลยนะนั่นก็คือแซงแขนกลคนพิการไปเลยนะครับแหมบอกเลย ทำ damage หรือแบบ ทะลุหลอดไปเลยนะทำสกอร์ดีมากนะสำหรับ Bleach ภาคใหม่นี้นะก็รอติดตามรับชมกันด้วยทุกคนคิดว่าอีกประมาณสักหนึ่งปีหรือหนึ่งปีครึ่งแล้วน่าจะได้ดูครบทั้งห้าสิบสองตอนนี้นะส่วนใครที่อดใจไม่ไหวเหมือนผมเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปอ่าน Bleach ได้ด้วยเนาะแล้วก็สำหรับตัวอย่างผมคงจะเปิดให้ทุกคนดูไม่ได้นะเนื่องจากว่าอาจจะมีลิขสิทธิ์ทางค่ายของเขาด้วยนะผมอาจจะบินก็อาจจะได้นำมาแค่รูปบางส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ คอยติดตามผมแล้วก็คอยติดตามเกม Bleach และก็อนิเมะ Bleach เทพมรณะมาจนถึงวันนี้ด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ